ตัวอื่นจะมางาบกัน
นี่นะครับ ปูกำลังขายลอกคราบนะครับ
ปู3 เดือน
กำลังออกแล้วครับ
เดี๋ยวไม่เจอ จะหนีบต้องคอยดูมัน
กำลังจะออกแล้ว
เนี่ยปูรุ่นนี้ก็เป็นปูไซส์อะไรอะปูสามรสอะ อร่อยกินทั้งกระดอง
นี่ครับลอกออกมาแล้ว เริ่มออกแล้วครับ
เกินนาทีหลายนาที
จะได้เรียนรู้วิธีการลอกคราบของปู แต่ออกแล้วนะ ออกมาเยอะแล้วนะ
แป๊บเดียวเรื่องเล็กอะ
แต่ดูกล้าม ดูวิธีการเอาขาเขาออกสิ เห็นไหม ออกแล้วเว้ย ออกแล้ว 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 เฮ้ย สุดยอดเลยอะ
เอ้ยมึงอย่าเพิ่งไปกวนเขาไอ้นี่เขายังอ่อนอยู่
เฮ้ย ลอกแล้วอะ